สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ เย็นนี้เรามาหากินอาหารที่เคียงเลนะคะ มากินอาหารที่เคียงเล บรรยากาศโดยรอบ นี่ค่ะทุกคน อู้ พระจันทร์ขึ้นแล้ว พระจันทร์ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ร้านเคียงเล สวัสดีค่ะ ค่ะกรุ๊ปเดียวกันค่ะ ในกรุ๊ปสาวๆไปข้างไหนแล้ว ฝั่งนี้เหรอ โอเคค่ะ อู้ สวยๆ ว้าว ทะเลค่ะ ทะเล ทะเล อืม สวยสวยสวย
แม่เข้าไปในนี้ถ่ายให้ ถ่ายรูปมาก่อนค่ะ ก่อนที่อาทิตย์จะลับตาไปนะคะ
เอาเขาเอาน้ำมาเสิร์ฟนะเอาถือน้ำ
โอ้โอ้โอ้
น้ำคนละขวด
จอมืด
โอ้ เสิร์ฟน้ำสวรส โอเค เอาด้านหน้าก่อน เอาด้านหน้าก่อน
แม่เขาน่าจะปรับหน้าจอมืดเฉยๆ
ปรับปรับได้แตะได้เลยของแม่
โอ้โห มามาน้องไวๆหน่อย
จอให้มันสว่าง
จะได้ถือแก้วใช่ไหมเออ
เอามือข้าง
มาฝั่งนี้เลยมาเสิร์ฟได้เลย มาเสิร์ฟได้เลย
จ้อกระเถิบเข้ามาหน่อย
มีแก้วถือสวยดูมีอะไรหน่อย
ใช่ ดูดูมีนั่นมีนี่ โอ้โทษนะคะ เออ โอเค
ตรงนี้ก่อน
โอ้โห
หนึ่งสองสามอุ้ยเลิศเอาแบบว่าเออหาคู่กันค่ะแบบ
แต่ว่ารถนะคะเนี่ยกลิ่นมันออก
หน้ากันมองหน้ากันแบบเออเชียร์หน่อยหนึ่งสองสามเอ้าเออดี
เออ ชื่นใจ
หัวเราะหัวเราะรูปนึงแม่เหมือนกัน
<laughs> ได้ได้ได้ ไหน พม่าเหรอเนี่ย
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ย
เหรอ
สองที่มาลักตัวเราไปอยู่เกาะสอง
อืม
อันนี้เกาะสองเนี่ย
โอ้ฝั่ง
ดู
เหรอ มีคนโดนจับไปเหรอ โอ้
ดูหน่อยเดียวอะไวเขามีอะ
อืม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 
สู้ของเราได้ที่ไหนล่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้คะยังไม่ได้หนึ่งแก้ว
ขอรูปนะ
เปลี่ยน
แบบเมาเมาใหม่วางแก้วนี่มาถ่ายรูปมาเพนเอ๊มา
ใหม่จ้าใหม่จ้า
กุ้งมาข้างหลังให้คนคนหนึ่งนั่งนี่กุ้งมายืนนี่
มีการ
แบบเมาเมา
กระซิบกันว่าให้ออกมาเลยอ่ะ
กุ้งมายืนนี่
เนี่ยหนูยืนนะเอานะจะแตะให้แล้วล่ะ
มายืนนี่เลย
มา
เมาเมาเมา
พี่พี่
ตัวหน่อยก่อนเนาะ
เมาเมาเมามาพี่มาเมาเมาเดี๋ยวละแก้วอ้าวเจ๊แกะ
โอ้โหนี่สองเลย
เอามาขอเสารถข้างหน้าหน่อยขอข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าถอยหน่อย มามามาเข็มอ่ามาอ่าเมาเมาเมา
กุ้งเอาอีกไหมคะ ไม่นะคะ
กล้องนะคะ one two three กล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามดี
นี่ได้ไหมเนี่ย
ลด
เออเอาจบ เติมแสงหน่อย ปรับดิแสงสดใสหน่อย
ปรับได้เดี๋ยวจะปรับให้
โอเคค่ะ
หนูเอาเรียงเอาเรียงแถวยาวกันให้หมดเลยไหม
อ้าวได้หมดเลยค่ะคุณจะทำอะไรคุณทำได้เลยเดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้
เอาเอาแต่เอาเอาเอาเรียงแถวแถวหมด
หรอ เออมันเรียงมันจะเก็บไม่หมดไง
เอาแล้วคือก็พันลายลงมา
เอาพาโนรามาเลยเหรอ มามามาสิลองสิคะ
ไม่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 ลุกขึ้นยืนกันให้หมดเลยเลยมามาได้
เอามาเรียงเรียงค่ะเรียงค่ะ มา
พี่เป็นไปทางนู้นเลยเรียงไปทางนู้นเลย มันจะให้อยู่ข้างหน้าหมด
มาเลยอ้าวโอเคค่ะ มา
ไม่เห็นถ่ายเป็น
โอ้ย
ไม่เห็นถ่าย
ได้เลยเนี่ยได้เลย
เอาพร้อมนะโนรามานะ
ค่ะ
เอาไม่ไม่คุณอยู่เฉยๆเลยเพราะโนรามาเดี๋ยวมันจะภาพไม่นี่ค่ะมันกดค้างใช่ปะเธอ
ใช่
หนึ่งสองสามยิ้มก็เอียงเหมือนกันแหละ
เออเฮ้ย
เอออ่ะ เออเป็นผู้สื่อข่าวสาวท่านหนึ่งค่ะ
อร่อย จะมาตกหลุมที่สาม
อืม
อร่อยอะขอแก้วได้ไหม
เอาขึ้นไปนั่งเลย นั่งบัลลังก์สั่งทองเลยค่ะ อาเวียงทับขาดีๆเดี๋ยวมิติจะออกนี่
อันนั้นคือเกาะสองค่ะ ที่เราเห็นนะคะ เป็น เกาะสองของประเทศพม่านะคะ ฝั่งโน้นนะคะ
เออเดี๋ยวมิติ
วิวสวยมาก ฝั่งโน้นมี ของไทยก็จะมีฝั่งนี้นะคะ
สองสาม
วันนี้เราทานอาหารชายหาดนะคะ กินเข่าริมไส้หาดริมเล่ค่ะ อืม นี่ ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงคลื่น โอ้กินเลือกแก้งเลย กินสับปะรด น้ำสับปะรดชื่นใจจัง ร้านเขาก็จะอยู่ริม อือหือ สำหรับ คลิปนี้เอาไว้นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ